สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรีวิวแรมการ์ด ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับผม การ์ดไฟหน้านะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับผม ดูที่เนื้องานกันก่อนนะครับ ตรงนี้มาพร้อมบูทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใช้งานยังไง งาน Iron Plate นะครับ ฉลุลายด้วยเลเซอร์นะครับ ดูร่องเสมอกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ยิงเลเซอร์มานะครับ งานคมเลย แล้วก็ปั๊มขึ้นรูปอีกทีนึงนะครับ เพจนี้หนาสองมิลเลยนะครับ หนามากเลยครับ มั่นใจมั่นใจในความแข็งแรงได้เลยครับ ขายึดนะครับ ตรงนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นหัวกลมแล้วก็น็อตนะครับ มันจะติดตั้งได้สองแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับผม นี่นะครับ งาน เพจหนาครับ มั่นใจในความแข็งแรงได้เลยครับ ตำแหน่งนี้ จะยึดกับตำแหน่งที่ยึดชิวเดิมนะครับผมชิวจะมีขายึดขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะใส่เข้าไปด้านข้างนะครับ ลักษณะการวางน็อตแบบนี้นะครับ วางหัวน็อตขึ้นด้านบนนะครับ ก็จะเหมาะกับลักษณะของคนที่ใช้รถแบบว่าลุยๆนะครับ ต้องถอดล้าง ล้างไฟหน้าบ่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดตั้งออกมาประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีช่องเว้นระยะห่างระหว่างชิวกับไฟอยู่นิดนึงนะครับผม ก็จะถอดตรงนี้แล้วก็ล้างทำความสะอาดไฟหน้าได้ง่ายครับ หรือจะติดตั้งอีกแบบนึงนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะกลับน็อตไปไว้ด้านหลังนะครับ เรากลับน็อตไปไว้ด้านหลัง ชิวก็จะอยู่ลึกเข้าไปนะครับ หัวด้านนี้นะครับ จะกลับด้านกันนะครับผม ส่วนน็อตตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ ติดตั้งได้สองแบบครับ ก็คือชิวจะไปอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับผม สายจอดครับ แบบนี้สายจอดอยู่ยาว นะครับ ติดตั้งได้สองแบบครับ ลักษณะนี้นะครับ กลับด้านนะครับ กลับด้านตรงนี้ลงไปได้ แต่ถ้าการใช้งานพูดถึงนะครับ ลักษณะนี้จะเหมาะกว่านะครับผม ทำความสะอาดง่ายนะครับ ถอดออกได้เลยนะครับผม ตรงก้านก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ถอดออกทำความสะอาดไฟหน้าได้ง่ายครับ ป้องกันหินกระเด็นนะครับ แมลงบินใส่กระเด็นใส่นะครับ ก็ช่วยเซฟไฟหน้าเราได้เยอะเลยครับผม งานสวยคมเนียบเลยครับ เดี๋ยวจะมีรูปที่รถรถลูกค้ามาติดตั้งนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปลงเพิ่มให้นะครับผม ส่วนปี ปีสิบเจ็ดถึงปีสิบแปดนะครับ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงจะมาทำรีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ขายึดคนละตัวนะครับ ตำแหน่งตำแหน่งตรงช่วงนี้นะครับ มันจะไม่เท่ากัน ตรงนี้จะใส่ปี สองพันสิบเก้า กับปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ ถ้าจะทำความสะอาดก็ถอดออกได้เลย แต่ถ้าติดไว้ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะชิดไฟหน้ามากขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับผมเลือกใช้ได้หลากหลายหลายแบบหลายสไตล์ครับ ใครที่แบบว่าวิ่งลุยๆเยอะๆนะครับ อยากเคลียร์ทำความสะอาดไฟหน้าแบบนี้ดีกว่าครับ ถอดออกง่ายนะครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับ งานสีเป็นสี powder coat นะครับ เดี๋ยวดูที่เนื้อสีนะครับ ตรงนี้ งาน powder coat นะครับ ทำความสะอาดง่ายครับ ทนต่อการขีดข่วนนะครับ ไม่เป็นรอยง่ายครับ ล้างง่ายครับ ใช้งานทนครับ powder coat นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องจะเป็นสนิมเลยนะครับผม ใช้กันยาวๆครับ พวกอะไหล่พวกกาดพวกนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยจะใช้เป็นแบบ powder coat กันหมดเลยนะครับผม ก็เป็นตัวเลือกที่แบบว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าจะเลือกอุปกรณ์พวกนี้แล้วก็เลือกระบบสีที่เป็นสี powder coat นะครับผม เดี๋ยวถ้าอยากเห็นมุมไหนยังไงเพิ่มเติมนะครับ สอบถามมาที่น้องแอดมินได้เลยนะครับผม เดี๋ยวทีมงานจัดการให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ